ยกเลิกแล้วเพชรดำจะไม่ชกที่กัมพูชาแล้วครับคุณผู้ชมครับต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่แอดนำเอาข้อความบทความของเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับล่าสุดเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับเสี่ยโบ๊ทได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของเสี่ยโบ๊ทว่าเพื่อความสบายใจของแฟนมวยไทยทุกคนผมขอยกเลิกการแข่งขันระหว่างมวยไทยกับกัมพูชาและได้พิมพ์ต่อเนื่องลงไปในคอมเมนต์นะครับบอกว่ากราบขอโทษแฟนมวยทุกท่านที่อาจทำให้ไม่สบายใจผมมีเจตนาแค่อยากให้นักมวยมีรายได้และหวังแค่อยากจะสานสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศแต่ในเมื่อช่วงเวลานี้อาจยังไม่เหมาะสมผมเองก็น้อมรับและแก้ไขเพื่อความสบายใจของแฟนๆทุกท่านครับอย่างที่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่แอดได้เล่าไปว่าจะมีไฟการแข่งขันมวยระหว่างมวยไทยกับมวยกุนขแมร์ที่ประเทศกัมพูชานะครับในการแข่งขันครุฑกุนขแมร์ชิงเข็มขัด เค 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 ที่เพิ่งตั้งมาใหม่ๆหมาดๆเลยครับตอนนี้ในกัมพูชาเนี่ยมีรายการมวยที่ชิงแชมป์เข็มขัดของแต่ละเบียร์ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยของแต่ละรายการนะครับซึ่งไม่เคยมีแชมป์มาก่อนนะฮะก็เหมือนการตั้งแชมป์ขึ้นมาลอยๆชกครั้งเดียวก็ได้แชมป์อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีการมาประสานกับทางศึกของเพชรยินดีโดยโปรโมเตอร์ชาวกัมพูชาว่าอยากได้ยอดมวยทางฝั่งมวยไทยไปชกและทางฝั่งของเพชรยินดีก็ยินดีนะฮะแล้วก็ตกลงที่จะเอามวยไปชกนะฮะอันนี้แอดเล่าย้อนนิดหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็ได้ยอดมวยไทยมากฝีมืออย่างเพชรดำแล้วก็ชูเจริญนะครับแล้วก็อาจจะมีนักมวยไทยคนอื่นๆอีกนะฮะที่จะไปชกในรายการนี้ซึ่งล่าสุดทางเสี่ยโบ๊ทได้ออกมาประกาศชัดแล้วนะครับว่าจะขอยกเลิกการเดินทางนำเอามวยไปชกในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่ประเทศกัมพูชาเป็นการยกเลิกแบบกระทันหันฟ้าผ่าซึ่งประกาศไปเมื่อเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมานี้เองครับและแน่นอนครับเมื่อมีข่าวแบบนี้ออกมาสื่อทางฝั่งกัมพูชาก็พลาดไม่ได้ที่จะประโคมข่าวนี้ออกมานะครับและแน่นอนว่าสื่อทางฝั่งกัมพูชาเองก็ค่อนข้างจะช็อกแหละครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะกระทันหันเลยและสิ่งที่ฝั่งกัมพูชาโปรโมทเอาไว้มากมายเมื่อช่วงบ่ายๆเย็นๆที่ผ่านมาเนี่ยยังมีการโปรโมทกันอย่างอึกทึกคึกโครมเลยนะครับว่าจะมีการชิงเงินรางวัลจากการชิงเข็มขัดครั้งนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของกัมพูชาถึงหนึ่งร้อยล้านเรียวหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าแสน บาทนะครับอันนี้คือคิดรวมเข็มขัดห้าเส้นนะฮะที่จะชิงกันสองวันซึ่งในคลิปนี้ครับคุณผู้ชมแอดจะขออนุญาตช่วงแรกจะอ่านคอมเมนต์ของชาวไทยที่ไปตอบกลับความคิดเห็นของเสี่ยโบ๊ทก่อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะไปต่อเนื่องกับความคิดเห็นของชาวกัมพูชาที่ได้มาเห็นข่าวนี้ว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกครับเป็นชาวไทยของเราที่ไปตอบกลับความคิดเห็นของเสี่ยโบ๊ทนะครับโดยบอกว่าไม่สวนกระแสดีแล้วครับการนันทุรังในครั้งนี้ได้ไม่คุ้มเสียครับเสียจะเจออุปสรรคจากคนในชาติของตัวเองอีกมากมายเผ ผลอๆจะเป็นตราบาปติดตัวไปชั่วชีวิตด้วยเหมือนที่บัวขาวเคยโดนไม่มีเกียรติไม่สมศักดิ์ศรีเลยเอาเราไปย่ำยีด้วยซ้ำเสี่ยอยู่ในวงการมวยมานานน่าจะรู้ดีมากกว่าใครจะบอกว่าคนที่คอมเมนต์รวมถึงผมไม่มีใครเกลียดเสี่ยหรือเกลียดเพชรยินดีเลยเพราะเป็นค่ายที่สนับสนุนและอยู่คู่วงการมวยไทยมานานจะมีดราม่าบ้างแต่สุดท้ายก็ดูมวยเพชรยินดีชกครับแต่เคสเขมรคนไทยส่วนใหญ่รับไม่ได้จริงๆมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับเราดีแค่กับคนที่ดีกับเราก็พอกับบางคนที่เขาด่าว่าร้ายใส่ร้ายด้อยค่าขโมยวัฒนธรรมอย่าคบกับคนแบบนี้เลยครับคนไทยรับไม่ได้จริงๆความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขามาตอบไว้สั้นๆนะครับบอกว่าขอบคุณครับที่รับฟังครับขอบคุณจากใจผมเลยครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าดีแล้วครับเสี่ยเพราะฝั่งนั้นส่วนใหญ่เขาไม่ได้คิดเรื่องสานสัมพันธ์กับเราหรอกความคิดเห็นต่อไปนะเขาบอกว่าเข้าใจครับว่าต้องหาเงินแต่อย่าลดเกียรติลดศักดิ์ศรีของเพชรยินดีที่มีมานานไปทิ้งกับเขมรคนไทยกำลังยื่นเรื่องมวยไทยสู่ยูเนสโกนี่ไม่ใช่เรื่องเกียรติชังส่วนตัวมันเป็นเรื่องระดับประเทศที่คนไทยทั้งประเทศกำลังช่วยกันต่อต้านการเคลมวัฒนธรรมของคนไทยจากเขมรขอบคุณครับก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับคุณผู้ชมถ้าใครสนใจอยากอ่านเพิ่มเติมก็ไปดูได้ที่ Facebook ส่วนตัวของเสี่ยโบ๊ทนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของทางฝั่งกัมพูชากันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าชาวกัมพูชาเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อได้เห็นข่าวนี้บ้างนะฮะซึ่งคอมเมนต์อาจจะยังมีไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงที่แอดทำคลิปเนี่ยเป็นช่วงที่สื่อทางฝั่งกัมพูชาเพิ่งรับทราบข่าวนี้ได้ไม่นานนะครับโดยทางกุนขแมรีเจียนได้ให้แคปชั่นกับข่าวนี้ไว้ว่าเสี่ยโบ๊ทเพิ่งพูดไปเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาบอกว่าให้มายกเลิกการแข่งขันกันเถอะบางทีแฟนชาวไทยอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เขามากเกินไป คอมเมนต์แรกนะก็บอกว่าทัศนคติแย่ๆของพวกห่วยห่วยจริงๆเขาใช้คำภาษาอังกฤษหยาบคายมากนะฮะแอดก็พยายามบิดให้มันดูไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าว้าทำไมคนไทยนี่น่ารำคาญจังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะก็บอกว่าพวกคนเสียมสงสัยจะกลัวแพ้ หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าพวกเขาก็แค่มองหาว่าจะทำอะไรได้บ้างในกัมพูชาแต่พอไทยรู้ว่าไม่มีทางที่จะทำธุรกิจได้เขาก็จะปิดทุกอย่างและไม่แน่ในอนาคตเขาอาจจะถอนผู้สนับสนุนรายการออกไปด้วยหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าพวกคลั่งชาตินิยมอย่างนี้สงสัยคนพวกนี้จะเป็นเอามากๆความคิดเห็นต่อไปนะฮะก็บอกว่าฉันละอยากด่าคนไทยจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าโอ้สุดท้ายก็ไม่ได้ดูแล้ว ซึ่งคนนี้เป็นสื่อของทางฝั่งกัมพูชานะฮะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้กันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นสื่อนะครับโดยบอกว่าได้โปรดอย่าพาคนไทยมาชิงเข็มขัดของพวกเราฉันอยากจะบอกว่าพวกมวยไทยน่ะไม่ให้ความสำคัญกับศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์ของเราเลยอีกคนที่มาตอบกลับนะบอกว่าน่าเบื่อมากพอไม่มีคนสนับสนุนก็กลัวสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันช่างน่าอายคอมเมนต์ต่อไปนะครับที่มาตอบกลับนะเขาบอกว่าอย่าทำตัวให้มันกระหล่ำปรีมากเกินไปนะ Don't try to me ความคิดต่อไปนะครับเขาบอกว่าและที่พวกเราโปรโมทไปเยอะแยะมากมายล่ะฉันไม่มีคำไหนจะพูดเลยความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันคือจุดจบหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าโอ้อุตส่าห์ว่าจะได้ดูเจอของจริงสุดท้ายก็ไม่ได้เจอความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนี่ยคนรอดูกันทั้งประเทศเขาไม่คิดจะสนับสนุนเด็กเขมรของเราเลยเหรออันนี้บอกเลยว่าข่าวจริงนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่านี่ขนาดได้ค่าตัวเป็นสองเท่าของนักมวยกัมพูชาเลยนะความคิดเห็นต่อไปนะมาคอมเมนต์เหมือนก่อนหน้านี้นะครับโดยบอกว่าพวกเขากลัวแพ้นะคอมเมนต์หนึ่งนะฮะบอกว่าแล้วแต่เลยพวกคนไทยแค่พูดคำนี้ฉันก็อยากจะอ้วกแล้วความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าได้โปรดอย่าหาเรื่องกันมากเกินไปเลยนะถ้าเราไม่พยายามทำอะไรนักสู้กัมพูชาของเราก็จะไม่มีโอกาสได้ไปที่ประเทศไทยและก็จะถูกปิดกั้นทุกอย่างและฉันเป็นห่วงว่ามันอาจจะไปถึงผู้สนับสนุนรายการมวยของเราด้วยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่เลยลูกพี่ตอนนี้คงมีแรงกดดันมากมากคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสปอตโฆษณารายการคุดกุนขแมออกอากาศไปหมดแล้วแล้วก็ใกล้ถึงวันแล้วด้วยแล้วทำไมถึงมากับลำแบบนี้ล่ะหลายคนหลายบริษัทซื้อโต๊ะที่จะไปนั่งกินเลี้ยงกันที่นั่นแล้วเล่นกันแบบนี้มันก็จบเลยมวยไทยไงมาบอกกันตอนนี้เนี่ยความเห็นต่อไปนะครับบอกว่าประเทศไทยมันคงคิดว่ามันจะเบี้ยวมาตั้งแต่ทีแรกแล้วละเพราะมันกลัวพวกเราจะหักหน้าประเทศของมันความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับมาคอมเมนต์ด้วยบอกว่านี่แหละคนไทยประชาชนกดดันได้แต่เขมรไม่ใช่คนเขมรกดดันยังไงก็ยังเอามวยไทยไปต่อยเหมือนเดิมไม่เคยฟังคนเขมรพูดเลยเห็นคนเขมรชอบพูดว่าแบนไทยแบนไทยไม่อยากให้คนไทยไปต่อยแต่สุดท้ายเขมรก็แบนไทยไม่ได้ <laughs> ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากกันนะครับคุณผู้ชมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้ชัดที่สุดเลยนะครับว่าแฟนๆมวยไทยและชาวไทยของเราไม่ต้องการให้เอานักมวยไทยโดยเฉพาะนักมวยไทยในระดับแถวหน้าไปชกในกัมพูชาและพลังที่แสดงออกมาตอนนี้มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าการกดดันนั้นมันเกิดขึ้น แล้วก็เป็นผลไปถึงโปรโมเตอร์มวย แม้จะเป็นโปรโมเตอร์มวยระดับแถวหน้าของประเทศไทย ก็ยังต้องฟังเสียงของแฟนมวยไทยและชาวไทยทุกคนนะครับ คุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ การแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ หากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไป แปลผิดไป หรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ